อะไรนะ
ตามมาตามจากฉะเชิงเทรา
จากเชียงเทรา
ตอนตอนบวชอาจารย์ไม่ได้มาติดธุระ
โอ้โห
ศิระมาจากฉะเชิงเทรามานี่เลย
ใช่มาหาเที่ยวหาพระอาจารย์มา
นอนปะเนี่ยนะ
ผมว่าไปนอนรีสอร์ทครับ
นอนรีสอร์ทไม่นอนวัดเหรอแหมได้บรรยากาศวันนี้มาปฏิบัติธรรมมาเนี่ย ว่าไง
อาจารย์ถือโอกาสเจอรถที่ไหน
อ่าเจอไหมเจอไหมเอามามาไหนๆก็มาเจอรถมีปากกาไหม
นี่นี่
เอาปากกามาโอเคป่ะโอ้โห มาซะไกลเลยให้จะดูกำลังจะไล่ดูการพัฒนาของวัดเอามา เปิดมา ล่อเจิมรถก่อนเลย แม่ ตามมาจากฉะเชิงเทรา อันนี้นะครับ
โอ้ยตามอาจารย์ทุกที่แหละ
วันนี้วันที่ห้าบวชวันที่ห้าแล้วดูความเปลี่ยนแปลงของวัดเนี่ยวัดเป็นวัดแล้วสะอาดขึ้นแล้วห้องน้องห้องน้ำเดี๋ยวไปดูดีกว่านะ เดี๋ยวจะมีไฟมีเทอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอ่ามาเดี๋ยวจนรถก่อน แม่ ไอ้หนุ่มเว้ย นี่เองเป็นคนแรกเลยนะที่ให้ข้าเจิมเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูการพัฒนา
เป็นคนแรกที่ให้ข้าเจิมตอนที่ข้าเป็นพระเลยนะด้วย
ห้าวัน ได้ทั้งพระได้ทั้งครูบาอาจารย์
เออเอา
นี่นี่ตั้งใจมาเจิมรถโดยเฉพาะเลย
คนแรกเลยนะที่ให้เจิมตอนเป็นพระเนี่ย
ตั้งใจขับรถมาจากฉะเชิงเทราเลยมาให้
โอ้โห
ขับรถจากแปดริ้ว
มา
ใช่ครับ
ออกจากบ้านมากี่โมงครับพี่
ประมาณแปดโมงครับ
โอ้นี่อันนี้คือเพิ่งมาถึงเลย
เพิ่งมาถึงเนี่ยแหละครับ
นอนนี่ก็ได้นอนปฏิบัติธรรมเนี่ยแหมต้องนอนรีสอร์ทอะไรไหนก็นอนแล้ว
แน่นอนจริง
แล้วแต่วะแต่รีสอร์ทก็ได้
อยู่ราชบุรีไม่มา
ว่าแล้วว่าให้มานอนอยู่กับอาจารย์
นอนเนี่ยสบายตาย
เออ บอกให้มานอนกับอาจารย์เลยอยู่ไปหลายๆวันเนี่ยพร้อมกันเลย
เออเนี่ยก็ดูไปเรื่อยวันนี้ก็คืนนี้ก็ดูก่อนมานั่งก่อนหกโมงครึ่งกันไอ้นี่เริ่มแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมเออมานั่งดูก่อน
ดูดูบรรยากาศก่อนเป็นยังไง
ใช่
บรรยากาศเป็นยังไงแหมคนเขาอยู่กันเยอะแยะมีเพื่อนอยู่
บุ๊กห้องไปกี่วันนะครับ
อะไรครับ
บุ๊กห้องไปกี่วัน
ยังไม่ได้จองเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแบบนะ
เอ้ยไม่ต้องจองแล้วนอนนี่เลย
นอนนี่เลยพี่
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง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 เป็นคนแรกเลยนะที่มาให้เจิมจากแปดริ้วแล้วมาแล้วมาในในในรูปแบบของไอของพระสงฆ์เนี่ย
เป็น เป็นคันแรกอ่า
ส่วนใหญ่เจิมฆราวาส
ไปเดี๋ยวพาไปดูทะเบียนรถหนี <laughs> คันแรกครับ ตั้งแต่บวชมา
ออกรถมาปั๊บมาเจิมเลยนี่ป้ายแดงเลยเนี่ย
ไม่ฮะไปไป
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนป้ายครับ
โอ้ยไม่มีใครเจิมเลย
เป็นคันแรก
คนแรก
โบแปดริ้วกลับซะแล้ว <laughs> ถ้ายังไม่กลับไม่ได้ฝากรถคันนี้ไป
ไปทำงานแล้วบวชแบบริ้ว อาตมาเริ่มเมื่อย
ใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมเรียนเชิญได้นะครับ
มาสอน
สอนการนั่งสมาธิ การทำจิต
พระอาจารย์เดินไปไหนครับ
นี่
มาจากมาจากแปดริ้ว
มาเขาต้องมาฝึก ตรงนี้ต้องมีออกรถมา อ๋อ ได้เจอตอนเป็นพระคนแรกนะโยม
คนแรกเลยเจอเป็นพระ
กลับมาอยู่กี่วันนะพี่
ก็มามาวันวันสองวันเนี่ยแหละครับ
วันสองวัน น่าจะเกิน <laughs> เดี๋ยวจะซึ้งในรถพระธรรม จะได้อยู่เกิน คันแรกขอดูกทหน่อยครับอ๋อไป เดี๋ยวพาไปดูกท นี่ครับ ฉะเชิงเทราหนึ่งหนึ่งห้าสาม ใบไม้ฤาษี
ใช่เรียบร้อย แม่กำลังดูพัฒนาเลยมึงคนแรกเลย นะโยม เอาไม้ตมาไอ้นี่อ่ะ นี่เลย เรียบร้อย เดี๋ยวเป็นรอย
<laughs>
ทุบหน่อย นี่ดูการพัฒนาดีกว่า
ไป
เนี่ยนอนเนี่ยแหละเขาก็นอนกันเนี่ยตะลุงสลาเนี่ย ไหนๆก็มาแหมมึงจะนอน
ก็บอกมาให้ปฏิบัติธรรมอยู่มาอยู่มา
เออ มึงดูก่อน
บอกให้มาอยู่พร้อมกันเลย
เดี๋ยวมานะดูญาติโยมเริ่มเข้าวัดแล้วนะครับเมื่อก่อนไม่มีใครเข้าเลย นะปล่อยน่าจะล้างประมาณสี่ห้าปีอะนะ มาดูนี่
พระอาจารย์มาอยู่ห้าวันครับ
ห้าวัน
ทำความสะอาดเกลี้ยงเลย
เรียบร้อยครับดู
ก่อนหน้านี้รกกว่านี้อีก
ดูห้องน้ำก่อนดีกว่าอันนี้เรามาพัฒนากันแล้ว เดินไฟ ต่อไฟใหม่เห็นไหมครับไฟแต่ไฟนี่คือใช้โซล่านะ
อันนี้ใช้
ชั่วคราว
เครื่องปั่น
อ๋อนี่เครื่องปั่นไฟก่อนอันนี้เครื่องปั่น
ใช่เป็นเครื่องปั่น
ดูไฟครับไฟห้องน้ำนี่ สะอาดแล้วดูเข้าไปข้างในดูล้างสะอาดเอี่ยมอ่องมีน้ำ
นี่ครับ
เหมาะในการปฏิบัติธรรมนี่มีน้ำนะครับน้ำมี
รอต้อนรับคนที่จะมาปฏิบัติธรรมนะครับ
ต้อนรับ เดี๋ยวคนถามว่าอยู่ลำบากอีก เสียเนี่ยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แต่มาคนจริงอยู่แล้วนะโยม เดี๋ยวมาดูห้องน้ำสะอาดไหม
ห้องน้ำสะอาดครับ
มาสะอาดแน่นอนน่าใช้แล้วตอนนี้มีห้องอาบน้ำห้องน้ำพร้อม นะ ดูนะ
แต่แต่ไม่ได้แยกหญิงชายนะครับแยกให้กับพระสงฆ์กับ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าเกิด
ฆราวาสแต่เดี๋ยวอนาคตก็จะแยกฮะ
มากันเยอะๆเดี๋ยวจะแยกละ หญิงชายแยกให้ละ อันนี้จะเป็นกุฏิ กุฏิ นี่ว่าใครจะมาอยู่ก็อยู่ได้นี่กุฏิใหญ่อยู่
กุฏิอันนี้
อันนี้ไม่เคยขึ้นเลยนะ
ยังไม่เคยเลย
เออขึ้นไปดูเลยปะเปิดยังไงวะเนี่ย เปิดเลยนะ โอเค เปิดดูทำความสะอาดแล้วรองเท้า
เพิ่งทำความสะอาดวันนี้เอง
ทำความสะอาดแล้ว เอออันนี้ก็น่าได้อารมณ์ดีป่ะ
<laughs> ของเดิมเจ้าวาด
กุฏิเก่า สะอาดแล้วอันนี้ มานอนได้ นะครับอันนี้นอนได้ นอนได้นะ นี่เป็นกุฏินะครับอันนี้ก็มาพัฒนาแล้วเอามา คือคือมาทำความสะอาดเรียบร้อยวันนี้ลูกศิษย์อาตมา มาช่วย เหมาะจริงเหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากเลยมันคือธรรมชาติจริงๆคือดีกว่าที่อาตมาจะเลือกบวชที่กุฏิมีแอร์มีเครื่องอำนวยความสะดวกพร้อมอย่างเงี้ย อย่างนี้มันก็คือธรรมชาติจริงๆที่อาตมาบอกอ่ะ นี่ไม้พยุงนะเนี่ย
เอาเลยครับ
แผ่นนี้
เอาจริงจริงด้วย
แผ่นนี้ไม้พยุง
เลาะซะดีไหม
อืม นะก็นี่กุฏิครับกุฏิ ตอนแรกที่มาดูไลฟ์สดใหม่ๆล้างนะครับ ดูกุฏิหลังจากอาตมามาอยู่นะ ขึ้นมาดูนะครับ คือมันทำให้วัดเป็นวัดอ่ะนะนี่แหละคือบุญกุศลแหละ ที่อาตมาเลือกที่จะบวชถึงจะเป็นพระบวชได้แค่ห้าวันนะ บวชห้าวันแต่ดูการทำครับ นี่ดูไฟ นี่โซลาร์เซลล์นะ โซลาร์เซลล์ มาเดิมไม่ใช่โซลาร์เซลล์กับอะไรนะกับกับเครื่องปั่นไฟ
เครื่องดีเซลฮะ
เออเครื่องดีเซลน้ำมันนะครับน้ำมัน ทุกอย่าง คือมันก็อยู่ในงบของอาตมาที่เงินบุญทุกคนร่วมกันมาแหละเติมน้ำมัน เอาเอาเงินเนี่ยครับมาซื้อน้ำมันเพื่อมาปั่นไฟ ให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับ อ่าดูดูนะครับอันนี้คือญาติโยมมา ร่วมปฏิบัติธรรมแล้ว ก็มาอยู่นี่กุฏิอันนี้คือคนเขาตาย อันนี้ใครล็อกเขาเนี่ย
ไม่ไม่ได้รับค่ะ
อันนี้ที่ว่าเฮี้ยนที่สุดปัจจุบันนี้มีคนนอนเรียบร้อยไปแล้ว
อันนี้ก็ใครนอนในห้องเนี้ย
อันนี้ออาอองมาใหม่อองจอง
ออง
เอามาใหม่นอน
แล้วก็
อันนี้ก็นอนได้ฮะ
นอนได้แล้วครับ
เออจริงๆก็ไม่ต้องซ่อมแซมอะไรมากเลยเพราะมันอยู่ได้แล้วคนมาอยู่มันก็โอเค
เขามานอนตอนเที่ยงคืนด้วยพระอาจารย์
มาถึงตอนเที่ยงคืนด้วยนะ
ฉีดปวก นะใครจะมาปฏิบัติธรรมก็มาได้นะครับทุกวัน มาร่วมบุญวันที่สิบเจ็ด สิบแปดพระป่า วัดเขาเหล็กก็จะสร้างลานนะครับลานบุญนะครับดูศาลา ในห้องน้ำนั่นล้างกันยัง
เรียบร้อยหมดแล้วฮะ
มาดูห้องน้ำนั้นดิ แต่ห้องน้ำอนาคตเนี่ยมันจะมีแผ่นเรือนี่กุฏิ ของพระจ๊อบอยู่นี่
อันนี้ของพระจอบ
กุฏิพระพาไป ดูได้นะกุฏิพระเอามาเนี่ยนี่นี่มาดูที่นอนของพระเนี่ยอ่ะ แค่นี้แหละพอ การเป็นพระเนี่ยนะ เนี่ยพอแล้วนอนอย่างเงี้ย ต้องไปเลย นี่ดู แค่นี้พอ เนี่ยมีแค่นี้ พัดลมนี่ไม่รู้ว่าคืนจะติดหรือเปล่า
ไม่ติด
เพราะไม่ติด ได้แต่กลางวันนิดนึงปั๊ม
กลาง
คือกลางคืนน้ำมันหมดไอ้คือเรื่องกลางคืน
ปิด
น้ำมันหมดปิดตัดปั๊บเลยเหมือนเรามาเนี่ยนอนเหือแตกตลอดเลยแต่ไม่เป็นไรก็เรียกว่า
เช้าขึ้นมาฝันว่าอาบน้ำ
ดู
<laughs> ตัวเปียกเลย
เหมือนโฮมสเตย์ตัดไฟสี่ทุ่ม
เปียก ดู คือตัดไฟปั๊บเลยถึงเวลา นอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็ไม่ต้องนอนนะเหมือนกับที่สโลแกนกินได้ไอ้กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ไม่ต้องอยู่
ใช่ครับ ผิดแปลกไปจากแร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 กๆนี่มานี่อย่างรกเลย
คือแรกมานี่มันแบบน่ากลัวสยองตอนนี้เริ่มไม่สยองแล้ว นะดูห้องน้ำดูห้องน้ำนะห้องน้ำ ให้ดูแล้วกันวันนี้อาตมาก็นำเงินที่ร่วมบุญกันนะครับหรือว่าชาวบ้านมาเนี่ยมาซื้อพวก ถัง
อันนี้ห้องน้ำพระ
นี่มีถังแล้วตอนแรกไม่มีถังเลยดูดิ ไม่มีถังเลยนี่ขัดอยู่แล้วนี่มีถังแล้ว ถังถึงเนี่ยทุกห้อง นะวันนี้ คือมาเนี่ย พระบวชใหม่ห้าวันใครเขาใครเข้ามาแบบนี้มั่งดูนี่ นี่ อันนี้ก็น่าจะขี้หรืออาบน้ำอยู่เนี่ยอาบมื้อเดียวนะเว้ยเฮ้ย
อาบอาบน้ำครับ
อาบน้ำมื้อเดียวนะอีฮา มึง มาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้มาเที่ยว นะอันนี้อะไรห้องอะไรวะเนี่ย
ห้องน้ำ
แล้วมันปิดได้ไงวะเนี่ย
ประตูหัก
ประตูหักโอ้โหตายเดี๋ยวค่อยว่ากันครับขี้ไม่ได้แล้วนี่
นี่ เศษ
พ่อป่า
เศษประตูอยู่นี่
เดี๋ยวประตูอยู่นี่นะครับ นี่คือการพัฒนาแล้วดูนะครับตัดและชาวบ้านหรือว่าพวกเราช่วยกันทำความสะอาดลานพระที่จะเต็มที่จะเทลานปูน ในงานทอดผ้าป่าแล้วก็จะ ทำศาลาครอบ ครอบไปถึงประมาณตรงนี้เนาะ
สิบเจ็ดสิบแปดนี้นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ พระป่า
คือถ้าเกิดสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยอาตมาบวชยังไม่ถึงเดือนเลย อาตมาสร้างแล้วไฟฟ้าเข้าแล้วอาตมาสร้างเป็นล้านแล้วนะ ถ้าเกิดได้ได้ดูที่อาตมามาอยู่เนี่ยถามว่าไอ้ที่บรรดาอาตมากันเนี่ย บวชแล้วเนี่ยเคยให้อะไรกับศาสนาบ้าง ไม่ใช่บวชไปวันๆบวชเอาซอง นะ บวชกอบโกยบวชเอายศ บวชเอาอำนาจนะครับมันละไม่ได้หรอก ถ้าบวชคือมันต้องทิ้งมันต้องสร้างเงินแบบเสมือนขี้อย่าไปเสียดายเหม็นเงินน่ะ นะแต่เงินก็มีค่านะเพราะก่อนจะเป็นขี้นี่มันต้องกินเข้าไปมันเป็นอาหารที่สวยที่หอมก่อนถูกไหม หอมก่อนเป็นเสมือนเงินเนี่ยก่อนที่เอาไปใช้เนี่ยก่อนที่ว่าเราจะเอาจะได้มาเป็นของเนี่ย มันหอมเสมอคือตัวเลขในบัญชีถูกป่ะแต่เมื่อใช้ไปแล้วก็เป็นเสมือนขี้อย่าไปเสียดายมันอย่าไปคิดกอบโกย ดูนะครับองค์พระลานตอนนี้เริ่มเทโล่งแล้วก็น่าจะประมาณวันที่สิบกว่าเนาะ
สิบกว่า
สิบไม่ใช่แต่ว่าแต่ว่าจะน่าจะเทแปลนไว้เนี่ย สี่เหลี่ยมเขาเรียกก่อวะ
น่าจะประมาณวันที่สิบ
สิบนะ
ปรับพื้นที่กัน
ก่อปรับพื้นที่ก่อทำไวเมต รอดูไฟก่อนว่าจะมาถ้าเกิดมาทันวันที่สิบเจ็ดมีดนตรี อาตมาจะตั้งดนตรีเนี่ยนะหันทางไหนดีวะเนี่ย ดูก่อนหันให้พระดูได้ไหมเนี่ย บุบก็ดูไม่ดีเนาะ เดี๋ยวก่อนลำวง เนี่ยบริเวณลานนี่แหละนะ
ร้านข้างร้านตรงเนี้ยครับ
หันเข้าเนี่ย หันขึ้นเขาลานนี่แหละหันขึ้นเขา
ใช่
ปึ๊บเลย เพราะจะมีดนตรีเพราะไม่มี คือไม่มีก็เรียกไม่มีการเฉลิมฉลองเลย ให้เทวดาดูให้ภูตผีปีศาจดูนะ บางคนบอกโอ้ย พุทธแท้ผมไม่รู้ว่าพุทธแท้คืออะไรแต่ผมรู้ว่าศาสดาผมคือพระพุทธเจ้านะ แค่นั้นพอผมไม่รู้หรอกว่าหลักคำสอนนะอันไหนจริงอันไหนปลอมแต่ผมรู้ว่าศาสดาผมคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทิ้งคำสอนมาให้ผมปฏิบัตินะ เออคือผม รู้ตัวเองว่าไม่ใช่เป็นพระอาชีพหรือว่าอาชีพพระ มันก็มีระยะเวลาที่ต้องมาสร้างบุญเนี่ยแต่ ในการที่อาตมาอยู่ในเพศแบบนี้ก็ขอสร้างอะไรให้กับศาสนาบ้างนะ ก่อนจะด่าดูด้วยว่าอาตมาทำหรือเปล่าก่อนจะว่าดูก่อนแล้วกันว่าทำได้เหมือนอาตมาหรือเปล่า ดูตัวเองอย่าไปดูชาวบ้านเขาอิจฉาก็ทำมาแบบอิจฉาก็ทำเลียนแบบอาตมานี่ไหม บวชมา บวชใหม่ก็ได้นะหรือจะบวชห้าวันแล้วมาทำแบบอาตมาเนี่ยอาตมาจะดีใจมากเลยที่เห็นพระบวชใหม่สี่ห้าวันแล้วมาทำแบบอาตมาเนี่ยโคตรดีใจเลยโอ้โหเฮ้ยไปหาวัดร้างนะที่ไม่มีอะไรเลยไปอยู่อย่างเงี้ยลองดูดิลองไหมถามตัวเองดูที่ด่าเนี่ยหรือว่าพระที่มาด่าอาตมาเนี่ยลองไปหาวัดร้างดูเยอะแยะมากมายในประเทศไทย ไปอยู่คนเดียว รูปเดียว นะไม่มีน้ำไม่มีไฟแล้วสุดแล้วเสื่อมโทรมเลย แล้วมาพัฒนาขึ้นมาให้มันวัด อย่างเงี้ยผมจะดีใจและสรรเสริญว่าเออยังมีพระดีๆอยู่ในศาสนาอยู่เมื่อเวลาอาตมาสึกแล้วก็ดีใจเออเฮ้ยนั่นในสิ่งที่อาตมาเคยทำเคยสร้างเนี่ยก็ทิ้งไว้ให้สงฆ์สุดท้ายไอ้สิ่งที่อาตมาทำเนี่ยอาตมาเสียดายไหมเออไม่เคยเสียดายมันได้ความภูมิใจและสบายใจรู้ป่ะมาดูความก้าวหน้าและความพัฒนาต่างๆเนี่ยคือมันเห็นออกมาภาพอะชาวบ้านเข้าวัดนะเมื่อก่อนชาวบ้านก็ไม่เข้าวัดไม่มีไฟไม่มีใครอยู่อันนี้อาตมามาอยู่ชาวบ้านก็เข้าวัด คนก็มาทั่วสารทิศเห็นไหมเนี่ย มาช่วยกันนะลูกศิษย์อาตมาเนี่ยจอดรถกัน นะ คนละละคนละแรงกันอะไรต่างๆกันนะดูกี่วิวแล้วคนคนดู
ห้าร้อยสี่สามครับ
วันนี้ก็มาปฏิบัติธรรมหกโมงครึ่งคนก็มารอปฏิบัติธรรมวันนี้ก็ร่วมโหเยอะนะ
เยอะครับคืนนี้เยอะ
วันนี้มาปฏิบัติธรรมเยอะมาก นะวันนี้มามาวันเสาร์ไง
<laughs> คืนนี้ถ้าปล่อยบนภูเขาคงเดินเก็บกันเหนื่อยอะ
นั่งนี้พอแล้วไม่ไหวแล้วเมื่อวานนี้หอบเลย โอ้โหเมื่อคืนนี้โคตรเหนื่อยเลยนะอาตมาเดินคืออาตมาควบคุมเอง แล้วฝึกเองนะในฝึกในสิ่งที่อาตมารู้แล้วกันไอ้สิ่งที่อาตมาไม่รู้อาตมาก็ไม่อยากจะพูด ถูกไหมเพราะอาตมาไม่รู้จริงการไม่รู้จริงแล้วพูดเนี่ยมันจะขาดความน่าเชื่อถือ ถูกไหมเออถึงบอกว่าไอ้การที่จะสอนอาตมาไปถึงนิพพานมรรคผลได้เนี่ยไอ้คนที่สอนต้องไปถึงจริงแต่ถ้าเกิดไอ้คนที่สอนได้แต่ละคำสอนแล้วไปไม่ถึงเนี่ยอาตมาไม่ฟังหรอกนะเพราะอะไรมึงไม่รู้จริงมึงไม่รู้แจ้งมึงสอนกูไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่มันรู้แจ้งแล้วมันเห็นจริงแล้วมาสอนเนี่ยเอออาตมาถึงยอมรับ อาตมาเป็นฆราวาสหัวแข็ง นะอาตมามาเป็นพระถามว่าแข็งไหมก็ไม่แข็งหรอกแต่อาตมาใช้สติและปัญญาในการคิดและวิเคราะห์ว่าเออเฮ้ยอันไหนคนจริงอันไหนคนไม่จริงเพราะมันไม่ได้เขียนอยู่หน้าผากนี่ว่าอันไหนคนดีคนไม่ดีคนเลวนะคนบ้ากามคนเจ้าชู้ถูกป่ะไม่งั้นพวกมึงจะโดนหลอกกันเหรอถูกไหมล่ะมันไม่ได้เขียนขึ้นหน้าผากแต่มันใช้สติในการมองอันนี้คือธรรมะจริงๆเลยอาตมามาอยู่นี้ก็คือใช้ธรรมะในการสอนชั่วคราว ถูกไหมเออชั่วคราวแต่ไม่รู้หรอกว่าระยะเวลาในการที่อาตมาจะบวชเนี่ยมันนานขนาดไหนมันจะสึกเมื่อไหร่อาตมาให้คำตอบไม่ได้ แต่ตอนนี้มันรู้สึกเย็นใจก็อยู่ไปแต่ถ้าเกิดรู้สึกร้อนใจเมื่อไหร่ค่อยว่ากันตอนนี้ยังเย็นอยู่แต่ร้อนคือร้อนกายร้อนมากร้อนจริงๆนะคิดตกจะกินเพราะมันไม่มีอะไรอ่ะ มีใครบ้างจะเลือกบวชแบบเนี้ยถูกไหมถามพระจ๊อบดิว่าที่กรุงเทพกุฏิพระเป็นไงแอร์ไหม
เออ
แอร์ เย็นช่ำ
ติดแอร์ทุกหลัง
ติดแอร์ทุกหลัง อาตมาก็แอร์เหมือนกันแอร์กี่เพียบเลย บานเลยเนี่ยพัดเนี่ยนะแอร์แบบ manual เนี่ยเวลาร้อนก็พัดเนาะนะมือเนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าเหมือนย้อนกลับไปดูธรรมชาติอยู่ธรรมชาติ พิจารณาธรรมชาติว่าเออเฮ้ยอันนี้มันคือธรรมชาตินะ ย้อนกลับไปประมาณร้อยสองร้อยปีมันก็ไม่มีมนุษย์ยังอยู่กันได้เลยแต่เมื่อเวลามันมีแล้วเนี่ยมนุษย์อยู่ไม่ได้โอ้ยร้อนฉันอยู่ไม่ได้โอ้ยน้ำแบบนี้ฉันอาบไม่ได้โอ้ยอย่างนี้ฉันอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าความดัดจริตการปรุงแต่งแห่งจิตเว้ยนะถ้าดูถ้าถ้าเกิดเป็นธรรมะเขาบอกว่าเขาเรียกว่า กิเลสมันพอกเยอะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคนหรือพระเนี่ยนะยิ่งเป็นพระเนี่ยควรเป็นต้นแบบ ต้นแบบให้คนอื่นเขาเห็นว่าเออเฮ้ยนะพระนี่ต้องนะเหนือกว่าอดทนกว่านะเอออาตมาก็เลยมาฝากแค่นี้แล้วอย่าลืมติดดูตาติดตามดูไลฟ์สดนะตอนประมาณหกโมงครึ่งนะครับอาตมาจะสอนธรรมะนะครับอ่าสาธุนะเจริญพรญาติโยมนะเจริญพรนะเจริญพร
ครับผม